นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะหาCD นะครับ โดยอีกแบบหนึ่งเนาะ โดยไม่เอามาเข้าสมการแบบเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยไม่เอามาเข้าสมการแบบเนี้ย เราก็ยกค่าของพื้นที่ที่คำนวณได้จากขั้นตอนแรกมา ว่าได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมที่แรงเงานะครับ สามเหลี่ยม ABC นะครับ เป็น114ยกตรงนั้นมานะครับ เนี่ย จากขั้นแรก พื้นที่สามเหลี่ยมที่แรงเงาตรงนี้ได้114แล้วเราก็มองมันสมัยว่า เมื่ออยากจะรู้ CD CD มันตั้งฉากอยู่กับ AB งั้นให้ AB เป็นฐาน CD ก็จะเป็นสูงไป อะ เราก็จะบอกว่า พื้นที่สามเหลี่ยม ABC เท่ากับ114เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เท่ากับ114ฐาน ตอนนี้เรามอง AB เป็นฐานครับ สูง เรามอง CD เป็นสูงนะครับ สูงตั้งฉาก เส้นสูง ลากจากจุดยอด C มาตั้งฉากกับฐาน AB นะครับ ตอนนี้ต้องได้114แล้วก็แทนค่าลงไป AB คือ37คูณกับ CD ย้ายข้างให้เหลือแต่ CD 2ที่เป็นตัวหาร ย้ายมาก็มาเป็นตัวคูณ37ที่เป็นตัวคูณย้ายมาก็มาเป็นตัวหาร6เศษ6ส่วน37แบบนี้ก็ได้นะครับ นะ แบบนี้เด็กๆอาจจะคุ้นเคยกว่านะครับ